แม่จ๋าแม่แม่โอ แม่แม่จ๋า คิดขึ้นมาน้ำตาไหลรินรวงแม่ยังอยู่คงยับยั้งทุกทางปวงคงหายห่วงหัวใจ ไม่หม่นหมางแม่เลี้ยงลูกกี่คน ก็เลี้ยงได้เออ เออเออเออ ลูกคนไหนเลี้ยงแม่ตอบแทนบ้างเมื่อมีเมียเลี้ยงเมียเสียทุกทางเป็นแบบอย่างกันมาน่าแปลกใจ แม่อดอยากปากแห้งจนซีดเสียวกินแต่เปรี้ยวขาหวานทานไม่ได้ แม่ถนอมกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงลูกไว้ ตั้งแต่ในท้องแม่ ตั้งเก้าเดือนทั้งสายเปลสายใจ เหมือนสายเลือดเออ เออเออ แม่ยอมเฉือดให้ลูกได้ ไม่ฝันเฟือนหยดน้ำนมหยาดน้ำตาแม่ยังเตือน แม่เป็นเหมือนแม่พระผู้อารีเมื่อเติบโตท้อลูกมาลืมแม่ บางคนแย่ตีดาหน้าบัดสี แม่ของฉันแม่ทัน จะชุดดีก็ยังมีชื่อว่าแม่ แน่นิรันดร์เมื่อจะรู้ว่าแม่รัก ประจักษ์จิตเออ ถ้าได้คิดว่ามีลูกถูกรักมัน เรารักลูกอย่างไร แม่เหมือนกัน กงกรรมนั้นกงเวียนเวียนหมุนไป พระคุณแม่ล้ำฟ้า มหาสมุทร บริสุทธิ์เกินกว่าคำปราศัยขออุทิศร่างกายขายหัวใจ ที่แม่ให้ลูกนี้ที่สังเวยลูกซาบซึ้งในพระคุณคุณแม่แล้วเออ ร่มพอแก้วพอทอง ของลูกเอ๋ยอันกุศลผลบุญ ที่คุณเคยขอชดเชยให้แม่พลันกตัญ ญู พระคุณแม่เลิศลาดมหาสมุทรพระคุณแม่สูงสุดมหาศาลพระคุณแม่ใหญ่กว่าสุธาทานใครจะปานแม่ฉันนั้นไม่มี หนูรักแม่ค่ะ ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะหมายเลขเก้านะคะน้องปัทนยาชุมพลนะคะบทเพลงแม่นะคะ โอ้โหนี่ก็คือความรู้สึกดีๆที่น้องมีต่อคุณแม่นะคะ ประกาศอีกครั้งนะคะสำหรับท่านเจ้าของรถตอนนี้ยังไม่ไปเลื่อนเลยนะคะรถตู้นะคะหมายเลขทะเบียนพสำเภายอยักษ์สี่เก้าสามเก้ากรุงเทพมหานครนะคะตอนนี้ชาวบ้านเดือดร้อนนะคะขอให้ไปเลื่อนรถด่วนเลยนะคะ ก็ตอนนี้นะคะหมายเลขสิบของเราพร้อมแล้วด้วยนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวให้น้องแนะนำตัวเองเลยนะคะ
กราบเรียนท่านคณะกรรมการและสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน หนูชื่อเด็กหญิงอัจจิมามิ่งไทยสงฆ์หรือน้องทอฟฟี่ มาจากโรงเรียนเทศบาลขุงกุราวิทยาคาร อำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี วันนี้หนูจะมานำเสนอในบทเพลง เขียนฝันไว้ข้างฝาค่ะ ขอเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ เขียนติดฝาห้องว่าต้องสวย ลูก ต้องทำให้ใจเคยบอกแม่ไว้จำได้ เสมอ จากบ้านวันฟ้ามัวมาขึ้นรถทัวร์ที่อำเภอ หอบฝันเป็นน้ำตาเอ่อเข้าเมืองเสียงดวงเดียวได้ งานแลกรายได้ที่ใจต่อ ไม่ตรงที่เรียนมาก็ต้องรีบคว้ารอท่า เช่าห้องโสมสุขนอนเพื่อลดทอนรายจ่าย จะเก็บเงินฝันสักใบ ต้องใช้เวลาหลายปี หลังคาเรือนรูรั่ว ข้างหัวเตียงแม่ จักรยานอีแก่ที่พอปั่นยี่ห้อลบเลือน น้องอ้อนวอนขอ อยากมีเสื้อใหม่เหมือนเพื่อนภาพหวังข้างตาย้ำเตือนฝันไม่เลือนแต่คงต้อง รอ เขียนคำห้ามท้อไว้เตือนใจฉันสายเลือดความมุ่งมั่นจากแม่นั้นยังมีมากพอ ลูกแม่ ยังสู้ไหว แม้เมืองไกลจะร้ายต่อความฝันที่เราเฝ้ารอลูกขอ ทยอย ส่งคืน เขียนคำห้ามท้อไว้เตือนใจฉันสายเลือดความมุ่งมั่น จากแม่นั้นยังมีมากพอ ลูกแม่ ยังสู้ไหว แม้เมืองไกลใจร้ายต่อความฝันที่เราเฝ้ารอลูกขอ ทยอย ส่งคืน ขอบคุณค่ะ สำหรับหนู แม่คือทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับหนู แม่เป็นผู้ให้กำเนิดหนู แม่เป็นผู้ให้ชีวิตหนู แม่มีเครื่องปรุงอาหารที่แสนวิเศษ อร่อยที่สุด มีค่าที่สุดอยู่ในตัวแม่ แม่เป็นเพื่อน เวลาที่หนูไม่มีเพื่อน แม่เป็นกุ๊ก เวลาที่หนูหิว แม่เป็นคุณครูสอนเต้น แม่เป็นคุณครูสอนร้องเพลง และอีกอย่างหนึ่งที่หนูลืมไม่ได้คือ แม่เป็นพระ สอนให้หนูเป็นคนดี มีคุณธรรม วันนี้หนูขอทำในสิ่งที่หนูอยากทำ ขออนุญาตท่านคณะกรรมการนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะนี่ก็คือหมายเลขสุดท้ายของค่ำคืนนี้นะคะ น้องยังมีอะไรเซอร์